นะครับเอาพะเนียดมาจากไหนอีกนี่พ่อ
โอ้ยเพิ่น
ฮะ
เป็นคนมาอย่างอีก
เอามาขายเลยหรือว่ายังไงนี่
เอามาโซ่เอามาโซ่เพิ่นเป็นคนออกมา
โอ้ คุณพ่อใช้เฉพาะอ่า เนี่ยครับเป็นเถนเนาะ
ครับ
เป็นเถนโอ้ยไม่ใช่เป็นตบนะครับพะเนียดตบ
เป็นตบเป็นตบครับ
นะครับพะเนียดตบแบบดั้งเดิมเลยนะครับนี่
ดั้งเดิม
โอ้ผมก็นึกว่าเถนเห็นยาวๆนะครับลืมดู ถ้าเถนมันจะเป็นแบบ เวลาเราขึ้นพะเนียดมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แต่อันนี้เป็นพะเนียดตบดั้งเดิม ไม่อยากจะเปลี่ยนแล้วว่า ไม่เปลี่ยนเล่นอันอื่นเหรอเอาอย่างนี้อันนี้อย่างเดียว
อันนี้อย่างเดียวครับใช่
คอนพะเนียดเน้นไม้อะไร
เล่นในฟืมครับ
ไม่ไม่คอนคอนคอน
ข้อนี่
อ่า
เป็นไม้สน
ไม้สน
ไม้สน กกสนโน่นสนใบน้อย
เหรอ
นี่โอ้ซะ
ไหนล่ะไม้สน อันนี้ไม่ใช่เครือไส้ตันเลยพ่ออันนี้เครือไส้ตันเนาะโอ้อันนี้คือไม่ใช่ใช้แล้วใช่ไหมนี่ ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมพวกนี้
ใส่ครับกับบางบางถ้าเปลี่ยนกันจะถ้าแอบนก
อ๋อโอ้นี่ไงนี่ไง
นี่ไม้สน
นี่เราเพิ่งได้เมื่อกี้นี่เลยนี่
ครับอันนี้อันดังนี่ดังได้มาตลอด
โอ้พะเนียดมัน
ดังไป ดังไปเมื่อวานเมื่อก่อนกับอาจารย์กับดังนี่แหละ
ครับ โอ้นี่เหรอ
ครับ
พ่อเชื่อไหมว่าพะเนียดมันหมาน
ครับ
เชื่อไหม
เชื่อครับเชื่อ
เกี่ยวไหมพะเนียดเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับเกี่ยว
ยังไงเกี่ยวยังไงพะเนียด
มันกะบางอันกะสันอันกะยาวอันนี้บ่ถึกสูตรบ่ถึกสโลกเออต้องวัดโศกความ
อ่า มีโศกไหม
นี่ครับ
โศกโศกสูตรคุณพ่อจันเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ทำเองใช่ไหมนี่
อันทำเองบอกครับการลุงอะไรให้เพิ่นนะ
อ๋อทีมงานทำทำพะเนียดให้แต่คอนต้องมีโศก
ทีมงานใหญ่ ต่อมีโศก
จะให้ถามคุณพ่อจันหรือถามช่างพะเนียด ถามพ่อจันดีกว่าเอ้าพ่อจันสูตรว่ายังไงเผื่อคนละสูตรคนละโศก
เออคือโป้ใจครับ
อ่า อ่ายังไงยังไง
ค้อนไม้ค้อนป่า เนาซ่านข้านักพักเมียดเลียแดงแกงสมต้มหัวเนื้อขั้วข้าน เป้าก็ไม่ว่า
อ๋ออ๋ออันนี้ แค่ชุดหนึ่งชุดหนึ่งถึงแม่ครัวคัน
เอา ถึงไม่ขั้วขัน
โอ้ ขอใหม่ช้าๆอีกรอบพ่อช้าๆหนึ่งอะไรนะเริ่มเริ่มแรกเลย
ค้อนไม้
คอนไม้
ค้อนนก
คอนนก
เออขั้นขั้นมันขั้นผุขั้นแหกะ ป้องไม้ป้องป่าเนาซ่านนี่กันหน่อยเลยอันนี้ค้อนนก แล้วก็ ค้อนไม้ค้อนนก ข้อซ่านข้านหักพักเมียดเลือดแดง
เลือดแดง
เลือดแดงว่าดีได้แค่เลือดแดงนี่สิ
ไม่ได้ตัว
ไม่ได้ตัว
อาจจะได้เลือดติดเฉยๆ
เออเดี๋ยวติดขนติดได้เลือดติดไปน้องๆนี่สิ
อ่าต่อเพราะเลือดแดงแล้วอะไรต่อ
เลือดแดง แกงสม
แกงส้ม
ไม่ได้แต่พ่อได้พ่อได้กินนี่สิแกงสม ต้มหัวก็ได้อยู่
อ๋อ ต้มหัว
แกงสมต้มหัว
ต้มหัว
เออตัวนี้ทายมาคั่วข้านนี่
แม่ครัวค้าน
เออ
หมายถึงว่าอันนี้ดี
อันนี้ดีอืมเอาเอาจนไม่คั่วข้านเนาะ
โอ้ โอ้
ก็หมายซื่อๆ
โอ้ครับครับครับ
ก้มโศกโศกผู้เฒ่าพาวามา
โอ
แต่พอ้เพิ่นบ่ได้พาวามาว่า
ครับ
พอเพิ่นก็เล่นได้ยีก็เล่นน้ำเพิ่น
แม่ครัวคัน
ไม่กลัวขาด
ตกตรงนี้ให้ดีที่สุด
โลกตรงนี้ดีที่สุดไล่ไปได้บาดยุทธายครับ
ตกอันไหนนะไม่ดีนะตกอันไหนที่ไม่ดีมากๆเลย
ก็ค้อนไม้ค้อนป่าเลยนะครับค้อนไม้ค้อนนกเนี่ย
คอนไม้คอนนกหมายถึงว่าควันเฉยๆควันทั้งวัน
ค้อนด้วยก่อน
ไม่ได้นก
บ่นก
<laughs> เดินทั้งวันนี่ใช่ไหม
เนา เนาซ่านนี่เนาซ่านได้หน่อยบ่กล้าบ่อยากให้กินนี่บ่อิ่มไม่บ่เฮ็ดก็ถิ่มไว้ก็ได้เนา
อ๋อ
ก็ข้านหักนี่
คานหัก
เออข้านหักก็
คานหักไม่ดีอีก
บ่ดี
เพราะมันไม่มีที่เหยียบ
บ่เสียบ
เออ
ข้านหักผักเมียดก็บ่ดีเลยผักเมียดเอาเฮ็ดกิน
เอออ๋อหมายถึงว่าไม่ได้นกได้อย่างอื่นมากิน
อัน เออได้ได้อยู่ครับได้หน่อยหมายว่าก็ได้หน่อย
โอ้ย อ่า
ได้หน่อยได้ผักเมียดเฮ็ดกินนี่สินะ
ครับ
ก็หมายเป็น
โอ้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 ก็คือ
ผักเมียดนี่
ครับต่อไป
เลียดเลียดแดง
เอาเลือดแดงนี่ก็
เลียดก็บ่ดีได้แต่เลียดได้แต่บ่ได้ตัวได้หยัง
ไม่ได้ตัวได้ บางคนถือไป เดินล้ม บาดอีกต่างหากได้เลือดตัวเองอีกต่างหาก
เออก็บ่แน่
ครับ
เออ
โอ
แต่เลียดแดงก็บ่ได้แกงส้มเออ
้ ครับ
ก็ยังสุเหร่า
เริ่มตั้งแต่แกงส้มมา
ท่วมหัว ครับแกง
เริ่มดีแล้ว
เลี่ยมดีแล้ว
แกงส้ม
ต้มหัว
ต้มหัว
ครับสุดท้ายแม่ครัวข้านนี่อันสำคัญ
แม่ครัว ค้าน
แม่ครัวข้าน
เออสูตรนี้มันเป็นสามอันสุดท้ายที่ ที่ดีตกอันไหนก็ได้แต่ถ้าตกแม่ครัวค้านนี่หมายถึงว่าแม่ครัวขี้เกียจทำเพราะมันได้เยอะแล้ว
อะไรกัน ได้เยอะแล้ว
อ๋อครับ
อันนี้ผู้เฒ่า
ก็เลยโดนแม่ครัวตีหัวทีนี้ <laughs> เพราะว่าเอาหามาเยอะเกิน
อันนี้ผู้เฒ่าว่าว่า
โอ้ครับครับครับ ไม้สน
ไม่สน ไผก็สนยังมากก็โอ้สน
เนอะ
ต้องการความต้องการความสนนะความหมายแปลมันความแปลมัน
เออ ครับแล้ว ฟืมแม่หม้ายนี่ผมไม่ได้ยินมาตั้งแต่โบราณแล้ว
เออ
ยังไงมันยังไงเขาถึงเอาฟืมแม่หม้ายมาทำพ่อมีตั้งเยอะแยะทำไมเขาถึงเอาสูตรนี้
โอ้ อันอันนี้บ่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 จักเลือกปานนั้นเด้อบัดนี้แต่ว่าเห็นเอาผู้เฒ่าว่าว่า
อ๋อ ครับ
เอาพูดใหม่ๆมาเฮ็ดกฎหมาย
ครับ อืมไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดว่าทำไมต้องเอาฟืมแม่หม้ายครับทีนี้มาถามอ่า ช่างพะเนียดล่ะทีนี้เมื่อกี้ถามถามเซียนนกแล้วนะครับปรมาจารย์นกทีนี้มาถามยังไงนะพ่อเอาใหม่ที่ฟืมแม่หม้าย
ฟืมแม่หม้าย
ยังไง
บาดนี้มันเป็นของโบราณ เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาตั้งแต่ตะปูตะปูแล้วบาดเอามาเป็นฟืนแล้วมาตำบ้านผู้เฒ่าตะกี้ตำเสาตำแรงตีกันมากก็ต้องไปตำโหกก็ไปจับตอกแรกตอกเหยียบอยู่จังล่ะ
อ่า ครับ
ย่ำไม่บายมากก็ตำคือเก่าเลยกำอยู่ว่าเท่านี่กำอยู่ว่าเท่านี่กำฟืมนี่
อ่า
กำอยู่ว่าเท่า บาดเวลา
คำว่าต่ำนี่ก็หมายความว่าก็คือทอหูกนั่นแหละครับทอทอเสือทออย่างเงี้ยครับ
ท่อหูกันละละ อ่ากำ
อ่า
ที่มากกับกำว่าไปใช้มิตรกำฟืมตำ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 หูกันนะ
ครับ
บ้านตัวนี้ไม่เลยเป็นมันเลยมีอาถรรพ์ในบ้านผ่าแพร่พื้นใดก็เอามาใส่หันสินต้งใดก็เอามาตำหันแม่นบ่
ครับ
หลังจากว่าเออเฮ็ดผ่าแพร่ว่าก้อนมือนี่สิบสามผืนสิบสี่ผืนแล้วแล้วก็เฮ็ดสินบ้านสินมีสินไหมสิฟืมนี่ฟืมตัวนี้
ครับ ครับ
มันได้ตำมาทุกอย่างเลย
ครับ
บ้านหลังจากแม่แม่แม่ไม้ตายไปแล้วบ้าน เขาจะได้ออกมาว่ามันงามแล้วก็เลยมาดัดแปลงเป็นเป็น เป็นพะเนียดต้อนกมันเลยมีอานุภาพกันสิมันก็ซุ่มเอาไม้ว่าไม้แก้นขำ ไม้แก้
ไม้สักอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม้แก้นขำไม้ซัก
ไม้ไม้พยุงอะไรประมาณนี้
ไม้พยุงเสียมาเสียมันบ่มันผันบ่หมานคืออันนี้คือของเราของเสียเอามาเฮ็ดปั๊บแล้วเสียเอามันก็ดีกว่าแต่ว่า บันได้ได้แม่ฟืมมาเฮ็ดแล้วมีร่องอยู่กลางพร้อมมันก็มีอานุภาพไปแล้วเนี่ยเพราะว่า มันเป็นฟืมแม่ใหม่ บ้านในค้อนมันเขาก็หา บ่แม่นว่าเสียวไม้ว่าไม้น้ำค้อมงามๆสิก็บ่แม่นมันต้องเอาเรียกเอานึงเอาไม้สนนี่เสียไม้สนนกนี่สนบ่นี่สนบ่นี่เอาไม้สนนี่อยากมาเบิ่งบางเทื่อก็เผลอเหยียบ ก็ค้อนค้อนเนี่ยเรียกเรียกซอยกันค้อนเนี่ยเรียกซอยกัน
อืม โอ้อันนี้ก็คือเกี่ยวกับว่ามันเป็นความความเชื่อ
ครับความเชื่อ
อ่าก็คืออ่าฟืนแม่ไม้ก็คือจับเช้าจับเย็นมันมีอานุภาพมี
ครับ แมน
เอาง่ายๆว่าท่านจับทุกวันอ่ะเหมือนนกไปจับคอนนี่เนาะ
ครับนั่นละนั่นละตื่นมากต้อง
อ่า ประมาณนั้น
ต้องต้องต้องกำหกเลยละกำฟื้มเลยละเศร้าแรงตอกแรกตอกแรกนี่จ้ะ
ครับ
นี่ละมันเลยมีมันเลยก็ยังขายก็ว่าก็ยังก็สวดยังใช้ย่างอะไรแม่ใหม่นี่แล้วคนเลยนิยมมันผู้ที่บ่เสียนี่
เอ่อ
ผมผมไปต่อแล้วบ่สู่เราเทีย
<laughs>
พ่อใหญ่ยังคือยังได้ดูแท้บันใส่ไปแปรกันแล้วสิบัน
อ่า ครับ
นกนี่ก็สูสีกันอยู่แต่ว่ามาเขาของผมแล้วเนี่ย
แม่ไม่ต้องตายใช่ไหมก่อนใช่ไหมค่อยค่อยดีหรือว่าไม่ตายก็ได้
ตายของ
ต้องตาย
ของห่างที่อาจารย์ ของที่มันห่างไม่ไหวตายจากเขาเอาหอยไว้ข้างบ้านข้างเฮียน้
โอ
ไว้ว่ามันสิไปเอามาตัวตุยตีนี่ก็ว่า
ครับ
เขา
ไม่ใช่ว่าไอ้แม่ไม่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวไปขโมยเขาของเขามาอย่างนี้ไม่ได้
หมอไอ้เขาตายนี้แล้ว
อ๋อไม่งั้นแม่ไม่เอาค้อนมาตีหัวแน่ๆ
ตายไปแล้ว ครับ หอยมันมันห่างแล้วมันมันเก่าคักโบราณคัก
<laughs> ครับ ครับ
ไปเอามาเลยเฮ็ดเลยบัน
ครับ
สิบบันซาหามาลือเด้อว่าซั่นอันเฟื่อมันไอ้ขอจะเด้อบันจะไปเป็นเป็นอันแม่พะเนียนนกเขาดอกให้มันให้มันสวกันมาได้ว่าบันเขาก็เว้าไปต่อเฮ็ดบันเฮ็ดนี่เขาเฮ็ดวันพุธบัน
อ๋อ อ่าทีนี้มาดูขั้นตอนการทำทีนี้มันก็มีสูตรในการทำใช่ไหมพ่อ
มี
ทำยังไง
เอามาเฮาเฮ็ดวันพุธบันมือดีเนี่ยพุธนี่ดีนี่บ่ได้แข็งครับวันอังคารนี่แข็ง อังคารนี่แข็งเข้ามาแข็งหมายความว่าเฮ็ดแล้วบัดนี้นกเขามาเฮ็ดแล้วเชียว มันเป็นโอ้พะเนี่ย
ไม่กล้าเข้า
บ่กล้าเขาบูเนี่ยมันเฮ็ดขึ้นมาวันวันแข็งย่านกลัว
ครับ
ต้องเอามือวันพุธมือวันมือมือดีมาเห็นละบัดนี้ มันมันเป็นเป็นวันที่ดีดิเขามาแล้วก็มาเห็นเห็นโอ้อันนี้ก็ ฟืมก็ดึงค้อนก็ดึงนกก็ดึง นกก็ดีบัดนี้
อ่า
ตั้งมันเลยองค์เป็นองค์ประกอบกันอยู่สามสี่อย่างพอดี อย่างที่อย่างที่หนึ่ง
คนก็ฉลาดพร้อม
อย่างที่หนึ่งนกเก่งอย่างที่สองกับพะเนียดดีอย่างที่สามค้อนดีอย่างที่สี่ใส่เก่ง ใส่ใส่ให้มันอัดให้มันขัดขัดเขามาเนี่ยโอกาสจะผ่านยากว่ามันว่าเด้บัดเด้ไปหอยไปแล้วก็ไปเลย
อ่า ครับ
มันต้องเน้นหนักนี่ที่ขั้นผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ไม่ได้
ครับทีนี้เข้าใจแล้วก็คือว่าอ่า แม่พะเนียดที่ทำจากฟืมแม่ไม้ก็คือต้องเป็นแม่ไม้ที่ตายแล้ว
ครับ ต้องตายแล้วซึ่งบ่มีบ่มีเจ้าของแล้ว
ครับ ครับ
ไปเอา
น่าจะเป็นสิ่งอาถรรพ์นั่นเอง
นั่นแหละครับ
อ่า
มันเขาไปขอบานมันหอยอยู่นี่
ครับ
เอาฟืมเนี่ยขอไอ้เด้อเอาไปยังเอาไปยังเอาเพชรของดีแล้วอันนี้ของดีตัวนี้เอาเพชรแม่พะเนี่ย
ครับ ครับทีนี้คอนก็คือก็เอาตามตามอ่าชื่อของไม้อย่างเช่นไม้สน
ครับไม่สน
ไม้ทันดีไหมมันตบทันดีไหมไม้ทันนี่
ไม่ ไม่
ไม้ทันหรือไม้พุทรานี่
ไม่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 ท่านก็ดีการมีความควบย่อมหรอกครับดีไม่ท่าน
ครับ
ไม่ท่านก็ดีกัน
ครับ
ไม่ท่านก็ดีแล้วไม่ทับทิมก็ดีกันไม่ได้ว่าแต่ว่าสมมติผมจะว่าเฮ็ดไม่สนเอาไม่สนนี่
ครับ
สนบ่สนบ่เป็นคำมันบ่เป็นข้อก็ได้สนไหมสนไหมสนไหมนี่
ครับ ทีนี้มีโศกไหมพะเนียดแม่พะเนียดมีโศกไหม
บันอันโชคนี่โอ้ยแม่พ่อเนี่ยต้องไล่มาดิครับ
ไล่ยังไงเอาทีนี้พ่อไล่ยังไง
ละโอ้ผมไล่ผมผมไล่มาผมวัดผมวัดเอาวัดเอาว่าวัดเอาหายมันตกเก้าสิบเก้า หายหายลงเก้าไหมคือเขาวัดเมตรเมตรนี่ละคือหกสิบเก้าเซน
อ๋อ
หกสิบเก้าเซนเจ็ดสิบเก้าเซน
อ่าเมตรเก้าเซนอะไรประมาณนี้
เออ ครับครับเออเนี่ยละหาย
ให้มันลงเก้า
หายลงเก้า
อืมครับให้มันลงเก้า
ครับหายลงเก้า
อ่า
นั่นละลงหายลงเก้าของฉัน
ก็คือไม่ได้มีคำพูดเหมือนคุณพ่อจันเมื่อกี้
บ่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 มีหรอกครับแต่ว่าผมก็แล้วยังแจ้งพวกอะไรไปว่า
ครับ
อันจับ จับปุ๊บแล้วก็ยังนอนอื้อเนาะ
อืม
คืออะไรกับมือกำไปละค่อน
ครับ
เออแล้วมันเป็นนั่นจ้ะ
ครับ อ่าเอาไม่เป็นไร
เออ
แล้วทีนี้คอนคอนพะเนียดนี่มีมีสูตรโศกอื่นไหมก็ไม่มี
ครับครับบอครับบอเออเจ้าคน
อ่า ก็คือให้ก็คือเน้นที่แม่พะเนียดเก้าตกเลขเก้าพอ
ครับครับเลขเก้า
พอตกเลขเก้าแล้วก็คือคอนพะเนียดก็ให้มันพอดีเอาอย่าให้มันตกพลาด
ครับบานนี้ตะไคร้เนี่ยตะไคร้เนี่ยก็ต้องให้
เป็นพอ
เก้าตาเก้าแฉ
อืม
ให้ให้ได้เก้าไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเขาสามารถไหนไม่ได้เก้าแฉไม่ได้สามารถสามารถบานนี้มาหอดโต๊ะก็ให้โต๊ะสิบเก้าตา
ครับ
เอาห้องพยายามเพชรน่ะขันแม่แล้วมันใหญ่เกินไปเขาก็ลี่ลงเฮ็ดน้อยๆลงไปที่ ไล่แล้วเขาเอาไปใส่บานให้มันพอดีให้ลงเก้าวัดเก้าดีสิบดีออกไปเอาว่าเก้าดีสิบดีมิแต่เก้าเก้าเลยนะครับนี่นี่แหละผมืผมเห็นแบบมันพะเนียน
อ ม ครับ
แล้วเอาให้ลงเก้า
อ่า
ขอแต่เป็นฟืมมันก็มาของผมกับฟืมเหมือนกัน
ครับ ครับ
เอาฟืมเหมือนกันกับแม่คุ้มเล่าอยู่ที่แรกผมก็หาไม้อันนี้ละไม้ซักไม้ดูไม้มาเกียร์แล้วมาเฮ็ดแล้ว
ครับเอามาทำแบบหาไม้ง่ายๆครับ
เออบัดแต่มันบ่หมานบัดพ่อพ่อจะได้มันก็บ่ได้ พ่อใจก็บ่ได้โอ้บัดบ่มันทาตัวก็เลย คนกลัวหาเลาะน้ำเหล่าน้ำหนังระบาดน้ำเฮียคนตายแล้ว
ครับ
ว่าเอาอันอีหลานชูเคยเห็นฟืมห่างบ่จังซี่เคยเห็นของยายอยู่หอยไปเบิ่งแม่นอีหลีบัดแต่ว่ามันตายแล้ว
อ๋อ
ผมได้มาเฮ็ดบัดหลังหนึ่งคือเราไว้ละ เออ
ครับ
เนี่ยฟืมเนี่ยมันดีนะครับดีกว่ากันเด้เอาไป
ก็คือเป็นความเชื่อแล้วก็คิดว่าน่าจะมีสิ่งอาถรรพ์ตรงนั้น
ครับ ครับ
เนาะทุกอย่างที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็อาจบางบางคนก็เป็นสิ่งอาถรรพ์
ครับเขาว่าอาจารย์ละ
ที่ที่ความเชื่อตรงนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แมนครับก้มเสือสมุคนนั่นล่ะแมนเนี่ย
นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชวนให้คนอื่นมาเชื่อด้วยก็เป็นความเชื่อ
แมนบ่ บ่บ่มาเสียน้ำ
ส่วนส่วนตัว
ครับ
นั่นเอง นะครับโอ้
นี่ล่ะ
ถือว่า
หาอันเก่าๆ
ใจเจตนา
ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านตรงเนี้ยผมเข้าใจแล้วนะครับวันนี้โอ้แต่ว่าผิดพลาดเรื่องของการดู
มาเลย
มองเรื่อง
ขนหมานอยู่ครับเพราะว่าเมื่อวานที่เราคุยกันก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเนาะท่านก็ชี้ยังไม่ยังไม่โดนจุดเท่าไหร่
เออเออเออแม่นอยู่
นะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่
อืม
กำลังศึกษาที่ผมไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ผมก็นึกว่าตรงนั้น
มาเมือนเศร้ากลัวเนาะ
นะครับแต่ผมก็ตังหงิดใจอยู่ว่าต้องมาให้ได้
ครับ
เพราะว่าต้องมาถามไม่ชัวร์เลยว่ามันตรงไหนกันแน่เพราะว่าท่านก็บอกว่าตรงใต้เส้นใต้เส้น
ก็อยู่ เหมือนอยู่
ผมก็
อืม
หรอกที่เจออะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใต้เส้นก็นึกว่ามันอยู่ติดใต้เส้นเลย
อยู่ละ
ครับ
นะครับแต่ก็ถือว่าดีนะไป
บักจัดการก็ว่าลูกสาวเจ้าไปไล่
ชี้ตรงนั้นก็คือบางตัวมันเรียบนะ
แม่นแม่นอยู่
พ่อสังเกตไหมบาง
ไล่มา
ครับครับ
ตัวเรียบบางตัว
เป็นไง ขอเลย
เป็นเหมือนอ่าลากจอกลากแหนนะ
ใส่อยู่ใส่นี่
อ่าเหมือนเราพันพันพันไว้อะ
ครับครับแม่นอยู่
ต่างกันนะพ่อทีเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นข้อวิเคราะห์อีกแล้วทีนี้แต่มันไม่ใช่จุดเฉยๆแต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ว่าระหว่างคอที่เรียบไปเลยนุ่มๆไปเลยกับที่มันเป็นขนออกมาเป็นชุด
แม่นแม่น
ผู้ใหญ่เขียนแหวขึ้นไปเนี่ย
เป็นชุด ออกมาอย่างนี้หรือเป็นเงงเงงชี้ๆมัน
เออการนี่
ครับครับ
มีนะครับมันมีนะ
ครับ
อ่าเมื่อวานผมก็เปรียบเทียบไปแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเป็นจุดหนึ่งแล้วกัน
แม่น
นะครับแต่จุดจริงๆแล้วของพ่อจันก็คือเข้าใจแล้วครับ
เวลาเขาเอิ้นเขาเอิ้นแล้วพักตัวบ่เลย
น่าจะได้ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
<laughs> เพราะมันผิดพลาดไปแล้วนะครับจะให้ทำยังไงได้นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับ
เออ
ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับยังไง
รถข้าใหญ่นั่นน่ะ
นะครับผมบอกแล้วว่า มาปุ๊บนี่ก็ต้องมีความรู้แน่นอนไม่ได้มากก็ได้น้อย
แต่เราก็ข้าใหญ่แล้วมันจอดรถอ่ะ
ครับ
นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อ
ครับ
นะครับไว้นะตรงนี้แล้วก็คุณพ่อจันทร์
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับคุณพ่อที่ถ้าผมไม่มาก็คือก็จะงงเป็นไก่ตาแตกกันอยู่อย่างนั้นนะครับต้องกราบ
ครับผมครับครับ ครับ ไอ้เจ้าพ่อเสียหลายเสียไปเครื่องเครื่อง
ครับครับครับ
ตามตำรานั่นก็คือว่าเอาตามผู้เฒ่ามา
ครับยังไงก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นถือว่าเป็นสูตรมาใหม่ขึ้นมานะครับสงสัยจะได้ไลฟ์สดอีกแล้วมั้งนี่คืนนี้ <laughs> มันผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากเอ้าใครมาอีกพ่อนี่
อันนี้ก็
สวัสดีครับอาจารย์
เอามาอีกแล้วดิ
ก็นกด้วยกันมือเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นยกมือเข้าไป
เหรอ โอ้
ก็นกด้วยกันเนี่ย
ไม่ได้เรียกท่าน
สายเดียวกัน
มันมันเอิ้นก็บ่ไปหรอกค่าเฮ็ดงานอยู่
ใช่ง่าย
โอ้ครับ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 ขออภัยเดี๋ยวร่วมงานกันใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผมโอ้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่ที่นี้รู้แล้ว นะครับวันนี้ ได้นกของฝากหนึ่งตัว
ครับครับครับ
แบบบังคับและขู่เข็นนะครับ
ว่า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 
ฮะ อ๋อ <laughs> แซวเล่นพ่อแซวเล่น
ไปยังไงว่าสอนยังไง
โอ้เป็นของฝากครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องครับถือว่าวันนี้คุ้มมากๆนะครับแต่
นั่นตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่งอยู่ดอนดอนเนี่ย
ต้องขออภัยนะครับที่ไลฟ์ไปนะครับเพราะยังไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่แล้วกัน
ดอนว่าจะพาไปว่าจะพาไปว่าเพราะมัน
ก็ไว้มานี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มี
ซักไปพุ่นเช้า ครับผมครับ เอากดไล่กัน
สาระนะครับมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม
ผู้กดเป็นอันนี้เห็นว่าเป็นนะ อันนี้กดน้ำว่าเป็น
กดติดตามกดกระดิ่งข้อมูลก่อนใครนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพ่อจัน
ครับสวัสดีครับ
พ่อ
มนเมียงมน
พ่อ
เมียงมน
เมียงมน
ครับ
โอ้ทำไมชื่อเหมือนคนเหนือยังพ่อฮะ
พันแสนนี่กันนะครับเป็นลูก้พี่ชายไง
โอ ครับอันนี้พ่อ
อันนี้
พ่อจ่อยครับ
พอใจ
พ่อจอยแต่ว่าอ้วนนะพ่อนะ
เออ เออ
ไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สายเดียว อันนี้สายเดียวกันครับครับสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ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 
ครับ